นี่ตามพี่ยิ้มตามพี่ยิ้มพี่อ้วนยังไม่สำเร็จ
ไปใกล้
เฮ้ยอะไรวะ ไปพี่เต้ไปโยนพี่เต้ไปโยน
ๆอันนี้ถ่ายไลฟ์วิดีโอใช่ไหม จะโยนแล้วนะคะ
แต่ละคน ก็เป็นวัดจีนนะคะที่นี่มีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้อ่าชื่อว่าต้นไม้อธิษฐานที่วัดทินโหหลำเซิน ก็ทุกปีจะมีงานเทศกาลนะคะก็คือเขาจะเอาส้มแล้วก็ ทำอธิษฐานแบบนี้แล้วก็มาโยนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนั้นค่ะ โดยมีความเชื่อว่าถ้าใครยิ่งโยนขึ้นไปติดได้สูงที่สุดก็จะสมหวังตามคำที่ขอ พี่อ้วนสำเร็จแล้วพี่อ้วนสำเร็จแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
พี่อ้วนถ่ายให้เขาหน่อย มาคราวนี้ตาตาเขาโยนแล้วนะ สำเร็จ
โยนแรงๆโยนแรงๆกระโดดโยนแรง
สำเร็จ เอาเห็นต้นไม้เลย
แพ้
ฟังหน่อยฟังหน่อย
เอ้ย เอ้ยน้องยิ้มผ่านแล้วนะคะ อันนี้มูเข้าชิงไปแล้วค่ะเย้ สำเร็จ สำเร็จ
ทีเดียวเห็นไหมแสดงว่าสำเร็จทุกอย่างขอบคุณค่ะ
ของหนูตั้งหลายคนแน่ เนี่ยของหนูตั้งหลายรอบ